เอาดินะวันนี้เจ้าของร้านเสื้อเกาะยืนข้างจอมพลังนะเห็นความตั้งอกตั้งใจช่วยเหลือทหารอย่างแท้จริงโอ้เอา เนาะ และนายทหาร ผู้น้อยชั้นผู้น้อยก็มาพูดหลายคำในความรู้สึกขอบคุณเสื้อเกราะที่ปกป้องให้เขาผ่านพ้นมานะรักทหารจริงปกป้องเพื่อให้ทหารเพียงแค่ได้กลับไปหาครอบครัวโอ้โหคำนี้ซึ้งจริงอยู่หลายๆคน โฆษกทบมาบอกว่ามีงบประมาณทหารแต่งบประมาณทำไมไม่ออกมาใช้อย่างทันการแต่งบชาวบ้านที่เรียอะไรเนาะ เอ่ยปากปั๊บได้ปั๊บโอ้ฟังคำของเจ้าของร้านสร้างเสื้อเกราะที่ทำส่งนอกนะส่งประเทศอื่นยังต้องปัดคิวเพื่อช่วยประเทศไทยประเทศชาตินะจากคุณกัน ขอร้องเนาะ ฟังเสียงกันโอ้โหแล้วปลาบปลื้ม อย่างนี้แหละคำว่า แม่ทัพกุ้งบอก รัฐบาลหาใหม่ได้ แต่ประเทศไทยแผ่นดินไทย สร้างใหม่ไม่ได้จะต้องอยู่เท่าเดิม มาฟังกันสิ
3ไอ้3เนี่ยคือพลทหารนะงบทหารนะก็มีทำไมต้องรับบริจาคหนึ่งเลยงบทหารมีจริงการที่จะทำเบิกสมมุติว่า1
ฟัง
2 3ไอ้3เนี่ยคือพลทหารหน้างานแนวหน้าไอ้2คือคนเบิกไอ้3คือคนที่อนุมัติงบไอ้หนึ่งเนี่ยหนึ่งมึงให้สองมึงเคยถามไอ้สองไม่ไปถึงไอ้สามยัง อ่ะแค่นี้เองจะคิดอะไรเยอะพี่คิดอะไรไม่ถูกแล้วพี่คิดได้สั้นๆแค่นี้พี่เป็นคนมีสมองน้อยสเต็มเซลล์พี่มีน้อยพี่คิดได้แค่นี้1 2 3คนอนุมัติคนรับอนุมัติคนใช้พี่ถามว่า คนใช้มันไม่ได้เพราะพี่อยู่กับคนที่สามเพราะฉะนั้นพลทหารรากหญ้านู่นนี่นั่นที่พี่อยู่ เขาไม่ได้หรอกค่ะเขาไม่ได้ ถ้าเขาได้มีล่าสุดพี่ส่งน้ำหนึ่งรถ โทรด้วยเสียงสั่นเครือ แม่ตอนนี้แม่อยู่ไหนแม่ทำครัวลงไหนบอกโอ้ยแม่มารักษาขา แม่ผมไม่เอาอาหารก็ได้แต่ผมขอน้ำขาดอาหาร
ฟังนะคะนี่คือเสียงทหารผู้น้อย คอยโอดควรนะคะเรียกกับประชาชนเพราะว่าได้รับทันทีโดยไม่ต้องผ่าน1 2 3นะณวันนี้ยายจ๋าเห็นโฆษกสภานะเนาะ โฆษกทบเหรอ มาบอกว่า ผมเพิ่งเห็นจริงๆว่าเกาะ เสื้อเกราะที่คุณกันทำให้มีสภาพที่ดีกว่าทหารที่มีอยู่ กลับไปกลับมาและณวันนี้นะฮะก็คือเนาะการลงมือทำของคุณกันมีคนการันตีด้วยผู้สนับสนุนแม้กระทั่งเจ้าของโรงงาน ยางรถ ท่อ ปูนนะฮะแล้วนี่ก็เจ้าของโรงทำเสื้อเกราะออกมาพูดเอง ผลของ สิ่งที่เขาให้พร้อมสนับสนุนและหยุดการสั่งของอเมริกาเพราะอยากช่วยประเทศไทยจริงๆแล้วรัฐบาลณขณะนี้ช่วยประเทศไทยอยู่หรือตั้งใจทำลายเพื่อที่จะให้เขมรเข้าครองฮะ นี่แหละเขาจังวานะทหารยึดพื้นที่ไว้ได้นะคะปกป้องประชาชน แต่รัฐบาลนะคะโดนเขมรยึดไปทั้งรัฐบาลเนาะเพราะรัฐบาลปกป้องเขมรมากกว่าช่วยเหลือประชาชนเดแบบนี้แหละที่ข่าวออกมาจริงไม่จริงแต่มองแล้วมันจะจริงนะเพราะรู้สึกว่า ขวางเหลือเกินอวยเหลือเกินนะทำลายคนด้วยกันเหลือเกิน คนไทยด้วยกันนะ